ในเช้าวันนั้นฉันตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ฉันเห็นบอสนอนอยู่ที่เตียง ฉันไม่รู้ว่าเธอไปเอาเสื้อมาใส่ตอนไหน แต่ว่าฉันเห็นเธอใส่เสื้อเชิ้ตอยู่ตัวหนึ่งด้วย หรือว่าเมื่อคืนบอสลุกขึ้น หรือว่าเธอคงจะหนาวมั้ง เธอก็เลยคงจะลุกไปเอาเสื้อมาใส่อ่ะ แต่ว่าในตอนนั้นเธอยังเมาอยู่หรือเปล่านะ ฉันกังวลในเรื่องนั้นนิดหน่อย แต่ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้เวลาที่คนเราเมาอะนะ ฉันคิดว่าฉันอาจจะรีบออกไปตอนนี้เลย ตอนนี้มันก็เป็นเวลาใกล้จะ6 โมงแล้ว ไม่นานท้องฟ้าจะสว่างและแดดคงจะส่องเข้ามาในห้องแน่ๆ ฉันรู้ว่าฉันเคยนอนห้องนี้มาก่อนน่ะ ฉันไม่อาจจะปล่อยเวลาให้นานกว่านี้ ฉันต้องรีบแอบออกไปก่อนที่เธอจะตื่นและเธอจะรู้ว่าเมื่อคืนเรานอนด้วยกัน บางทีฉันก็ไม่อยากให้บอสจำเรื่องอะไรที่เรามีอะไรด้วยกันได้อีกแล้ว เพราะฉันกลัวว่าเธอจะไม่ชอบมัน หรือว่าฉันกลัวว่าเธอจะปฏิเสธความสัมพันธ์ทางกายนี้ ฉันไม่รู้ว่าบอสอยากจะยึดติดกับตัวฉันหรือเปล่า เธออยากจะพันธนาการฉันเอาไว้ไหม หรือว่าเธออยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับฉันหรือเปล่า ฉันก็ไม่รู้อ่ะ บางทีฉันอาจจะเป็นเหมือนแค่พนักงานคนหนึ่งที่เธอนอนด้วยก็เท่านั้น และเธอก็อาจจะทำอย่างนี้กับใครหลายคนที่เธอเล่นสนุก มันอาจจะเป็นเกมของเธอเวลาที่เธอเมาก็ได้อะ พอฉันคิดแบบนั้นฉันก็เสียใจจังเลย ฉันเสียใจและฉันกลัวมาก ฉันไม่อาจจะนอนอยู่ตรงนั้นได้ ฉันหยิบปลอกหมอนขึ้นมาซับน้ำตาตัวเอง ฉันกำลังร้องไห้ ทั้งที่เนื้อตัวของฉันมันยังคงเต็มไปด้วยรอยจูบของเธอจากเมื่อคืนนี้ มันแดงไปหมดเลย ริมฝีปากของบอสที่ทำกับตัวฉันเมื่อคืนนี้น่ะ มันกลายเป็นร่องรอยที่บอกว่า ฉันตกเป็นของเธออีกแล้ว ฉันอยากจะเอาคืนเธอ ฉันมองเธอนอนอยู่ ทำไมเธอต้องสวยขนาดนี้ด้วย ฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันอยากจะแอบหอมแก้มเธอตอนเธอหลับ แต่ฉันคิดว่าถ้าแบบนั้นมันอาจจะปลุกให้เธอตื่น ฉันแค่ก้มลงไปใกล้เธอเพื่อที่จะดมกลิ่นเส้นผมของเธอ ฉันลุกขึ้นแล้วก็ร้องไห้ ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้วอ่ะก่อนที่ใครจะมาเห็นเข้าหรือว่าก่อนที่บอสจะตื่น ฉันคิดว่าจะไปขอห้องน้ำที่ห้องป้าส้มอาบแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าด้วย ฉันจะย่องออกไปเงียบๆ แต่ในตอนนั้นน้ำตาของฉันก็หยดลงบนตัวบอส ขณะที่ฉันพึมพำกับตัวเองด้วยความปวดใจ บอสรู้ไหมคะว่าหนูชอบบอสขนาดไหน หนูชอบบอสมาก แต่ว่าหนูต้องไปแล้วนะคะบอส หนูไม่อยากให้บอสตื่นมาเห็นหนูในสภาพแบบนี้ หนูอายอะค่ะ หนูกลัวว่าบอสจะแค่เล่นๆกับหนูเพียงเท่านั้น หนูรู้ว่าเมื่อคืนบอสเมา หนูขอโทษที่หนูปล่อยตัวเองแบบนี้อีกแล้ว หนูจะออกไปจากห้องก่อนนะคะ ฉันบอกกับเธอเบาๆ และฉันก็ร้องไห้ตอนที่เธอหลับ เธอยังนิ่งอยู่ เธอคงหลับลึก อีกนานมั้งกว่าบอสจะตื่นน่ะ ฉันรู้ว่าเมื่อคืนเธอคงเมาและเหนื่อย เธอคงจะแห้งหนัก กว่าจะตื่นก็คงจะสายละมั้ง ฉันกำลังจะออกไปจากเตียง แต่ในตอนนั้น ฉันก็ได้ยินเสียง ที่พูดออกจากร่างกายของผู้หญิงที่นอนอยู่บนเตียงนั้น
พัด เมื่อคืนฉันไม่ได้เมานะ ฉันไม่ได้เมา
ฉันคิดว่าตัวเองหูฝาด ฉันรีบปาดน้ำตาเลย ฉันยังไม่ทันเช็ดน้ำตาที่หยดลงบนตัวบอส ฉันตกใจมาก นี่เธอตื่นแล้วเหรอ หรือว่าเธอละเมออะ แล้วตอนนั้นเองบอสก็ลืมตาขึ้น แล้วเธอก็พูดกับฉันตอนที่เธอยังนอนอยู่แบบนั้น
ดื่มไปแค่นั้นน่ะฉันไม่เมาหรอกพัด ฉันไม่ได้เมา เมื่อคืนน่ะฉันรู้ตัวนะ ว่าเรามีอะไรกัน
บอสกระซิบเบาๆ ตอนนั้นสติฉันแทบจะแตกแล้ว นี่เธอไม่ได้เมาเมื่อคืนนี้เหรอเนี่ย เธอไม่ได้เมาใช่ไหม แล้วไหนเธอทำเหมือนคนเมาล่ะ นี่เธอแกล้งฉันเหรอ มันเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นได้ยังไง
พัด เธอพูดอีกทีได้ไหม เธอพูดอีกทีได้ไหมคำนั้นฉันอยากจะได้ยินจากปากเธอ เธอชอบฉันไหมพัด เธอชอบฉันใช่ไหม